สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ได้มาเยี่ยม บ้าน พ่อเขียวเนาะค่ะเนาะ งวดวังหันเพิ่นก็ถือเลข
ให้ตัวเว้าให้เฮาเนี่ยนะตัวไปเอามาแต่ว่า
เพิ่นก็ถูกเลข งวดก่อนเพิ่นก็ได้เจ็ดห้าศูนย์งวดนี้เพิ่นก็เลย เอิ้นมาสัมภาษณ์
พศแม่วันที่สิบหกเดือนเก้าหกสี่
เพิ่นก็เป็น หมอธรรมหมอหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยอยากรู้จักเนาะอยากเห็นพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์
โอ้ยแต่ว่าก็ดีใจครับที่มาเห็นกัน
ก็เลยอยากมาหอดเฮือนหอดซ่านเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ
นี่ทำไมขึ้นมา เกิดความกับพ่อเฮาอยู่นี่แหละเท่า
พ่ออุทิศมาหยังเนาะมื้อนี้
โอ้ยมากมาเห็นกันกับ หมู่เป็นหมู่กันเกิดพร้อมกันดินี่ อาหารอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านเฮาบ้านโคกกลางเนาะเขาเนาะบ้านโคกกลาง
บ้านโคกกลาง
อันนี้ก็พ่อ
บ้าน
โคกกลาง
เขียว
บ้านดุง
พ่อเขียวเนาะค่ะเนาะกับแม่แม่หยังคือค่ะแม่
บ้านดุงบ้านดุง
แม่ใบ
แม่ใบเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
แม่ใบ
จ้า
นี่ล่ะมาลึงมาแกนอันมาเห็นกันกับ พ่อเฮา
คือว่าอัน งวดที่ว่าเลขเข้าห้าศูนย์พ่อเขียวก็ได้มาเนาะค่ะเนาะพ่อเขียวเป็นมาจั่งใดเล่าให้ฟังได้ไปขอจั่งใดค่ะพ่อ
เลขหาศูนย์ไปขออยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมของอาจารย์สุภรัตน์บ้านทงฝนบรรทสวงอำเภอทงฝน
จ้า
เพิ่นให้มา หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
มันเป็นตัวกลับ ก็ถือ
เจ็ดมันออกอย่างเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์
มันออก เจ็ดห้าศูนย์มันก็เลยได้ถือตัวกลับอยู่
จ้า
บาดนี้เลยไปอีก <coughs> เพิ่นเลยให้มาหกตัวบ่หัน
นี่รอบนี้เพิ่นไปมาแล้วนี่ไปเมื่อวาน
ไปเมื่อวานนี่มาว่านนี่ไปเมื่อวานมา เพิ่นให้หกตัวเพิ่นว่า <coughs> แก้มือให้มันคัก ผู้อยู่หันเพิ่นให้ไหม เพิ่นให้มาหกตัว
คือ คือว่าเพิ่นให้กึกกึกคุณว่าอัน
เพิ่นให้เพิ่นนี่เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่น
เพิ่นไปส่ง
ลูกสาวเพิ่นซื้อบ่ถือ เพิ่นเลยให้ไหม
เพิ่นเสียใจคักที่มันมองนี่
เพิ่นโอ้ยให้กากกากเนาะ ก็เลยว่า มันได้เสียไปแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้ดอกบ่หาตาให้ดอก เพิ่นเลยขอแก้มือใหม่เพิ่นเลยให้มาหกตัวนี่ของเบิ่ง
นี่นี่ เพิ่นให้หกตัวเลย
เวลาเวลาเฮาไปขอนี่เฮาไปส่งเอาบ่จ้าพ่อเขียว
แม่นนี่
นี่บอกคุณแม่เฮาที่ว่า
นี่ยา
จ้า
ยาล่าง
โอ
หน้าล่าง้ส่ง
ย่าร่างทรงเนาะย่าร่างทรงเพิ่นจะไปขอเนาะค่ะเนาะ ย่านี่เพิ่นจิตบริสุทธิ์เนาะย่าเพิ่นไปหม้องใดเพิ่นก็จะไปขอได้เนาะ นี่พ่อเขียวเฮา พ่อเขียวนี่ก็
พ่อเขียวเป็นผู้เสื้อนให้
เป็นผู้เชิญให้เนาะจ้ะ
เสื้อ นี่นี่ได้เลขเพิ่นให้หกตัวเลย
อย่างงวดสิมานี่เพิ่นให้
เจ็ด เจ็ดแปดห้าหนึ่งเจ็ดสอง
ปู่อยู่หันเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เก้าสิบพรรษาแล้ว
อืม
ผู้ผู้อยู่วัดใดก็พ่อเขียวเว้าให้รายละเอียดแหน่จ้ะ
มันเป็น วัดสถานที่ปฏิบัติธรรมของอาจารย์สุภรัตน์
จ้ะ
อยู่บ้านท่าสวง ข้างปั๊มน้ำมันบ้านทาน
อื
จ้ะ
ม นี่ล่ะเพิ่นให้เจ็ดสองเพิ่นว่าอันอายุประจักปีก็เพิ่นนั่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเพิ่น
อายุเก้าเก้าสิบพรรษาแล้ว
เก้าสิบพรรษาว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็เลยหมุนหัวลงเป็นหกสิบนำนะเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน
แต่ว่าเลขที่เพิ่นให้หกตัวแต่ว่าอันเพิ่นเว้าซื่อๆว่าเพิ่นเก้าสิบพรรษาก็เลยเอาเอามากันไว้
นี่ล่ะ
งวดบางหนึ่งเพิ่นเสียใจแม่นบ่ว่าอันวันลูกหลานบ่ได้นำแม่นบ่
เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นบ่ได้นำ
เพิ่นให้ตัวใดค่ะคือบ่ถูกงวดบางหนึ่งนี่
ตัวที่เพิ่นให้เพิ่นให้นั่นคือห้าแปดเก้า
อืมจ้ะ
มันมาออกเจ็ดเก้า
แต่มันเอาเกียรพาใส่แท่น
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเหยียบไว้คักแล้ว
แปดนั่น เออ
จ้ะ
แต่ว่ามันพลาดได้จังใดเพิ่นก็แง่งงงอยู่ผู้ปู่เพิ่นว่าเพิ่นเหลือใจแห้งเพิ่นให้ว่าลูกสาวบ่ถือกว่าซั่น
โอ้บางหนึ่งมันเป็นอันตัวนี้เนาะบางหนึ่งเนาะห้า
ผิดไปแต้มเดียวเนาะพ่อเขียวเนาะ
ห้าแปดเก้า
อื
โอ้นี่เนาะเพิ่นให้มาหั่นเนาะ
ม ไปหาเพิ่นใหม่เพิ่นเลยให้แม่นบ่จ้ะเพิ่นเลยให้
เลยไปหาเพิ่นไหมบัดนี้
ให้มันเป็นเกียรตินี่เนาะ
เลยไปหาเพิ่นไหมเพิ่นก็เลยให้ตัวนี้ล่ะ
นี่งวดที่แล้วเพิ่นให้นี่
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวนี้ค่ะ
ห้าแปดเก้า
ค่ะ มันเป็นเจ็ดเก้า
พิษตัวกลางตัวเดียวก็สั่นเขาล่างเขาบนเลย
มันเลยเป็นเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะอืมเสียดายเนาะค่ะเนาะ
เหลือใจคักให้กึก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 แล้วว่าลูกสาวเบิดเงินหลาย เพิ่นเลยขอแก้มือว่างวดนี้พ่อสิให้ใหม่เด้อว่าซั่น บัดนี้พ่อสิให้หกตัวเลยเมื่อวานนี่เพิ่นว่าว่า
จ้ะ
มันมาสิไปหาได้ละหกตัวลายปานนี้
เด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเด้อพ่อเขียวเพิ่นไปขอมาได้ใหม่เนาะค่ะเนาะปู่
หกตัวเลยเจ็ดแปดห้าหนึ่งเจ็ดสอง
แต่ว่าเลขงามเนาะ
เลขงามเลขงามยังไม่เลขเลขเคยออกดูพร้อมเลขตัวนี้
แม่นอยู่
ออกดู
ถ้าถ้าซื้อได้ก็ไปหาซื้อไว้ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
บ่มีผู้ใดสิมาให้ฮอดหกตัวบัดนี้เนาะพ่อเขียวเนาะ
ว่าซั่นล่ะยังว่า
จ้ะ
เพิ่นก็ ให้มาจังซี่เนาะ
เพิ่นจำพรรษาเก้าสิบพรรษาแล้วเนาะเฮาก็เลยมาหมุนลงจังซี่เด้อค่ะ เพิ่นไปขอต่องวดเด้อจ้ะ เอฟ ซี พ่อเขียวเฮานี่เป็นหมอธรรมเนาะกับคุณยายเฮาเนาะคุณยายก็เป็นร่างร่างทรงเนาะค่ะเนาะ
แล้วพอจินมาถามเหรอที่มือนี่
พอที่มาถามว่าจังใดจ้ะ
สวงเหรอเด้ เพิ่นว่าบ่มีหยังค่าจักหม่องว่าซั่น
เป็นหยังแม่พิมพ์คือบ่สำบายแม่นบ่
อืม
มีอิหยังของค่าบ่
บ่มีแนวค่าบ่มีแนวค่าหยังอย่างดีเบิด
ย่าว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่เฮือนนี่ดีคักว่าซั่นย่าบอกให้ฟังแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าหมู่พวกเพื่อนฝูงนั่น อยากของของหลายคนอยู่ย่าเว้าให้ฟังเดี๋ยวสิไปบอกหมู่มาหาอยู่ดอก
อ่าคันเป็นเกียรตินี่ มันสิรวยไปนำกันเบิดเด้นี่
ค่ะ
มันซื้อเบิดเลย
แม่น เพิ่นว่าเทิงให้เทิงเบ้าเทิงให้คันแม่นลูกซื้อเป็นมันถือทั้งบนทั้งล่างเด้ลูกแต่ว่ามันเหลือใจว่าลูกลูกลูกก็ว่าโอ้ยลูกคนซื้อ
มันซื้อนี่แหละ
คนซื้อเขาตรงๆโลด
แต่ว่างวดนี้ขอตรงๆเด้อปู่แม่นบ่จ้ะขอตรงๆเพิ่นดอก
วันนี้ก็ว่าเพิ่นสิขอแก้มือหั่นล่ะจังว่าเพิ่นให้จังสิมา ก็เลยเว้าสู่กันฟัง
อ่าเฮาได้นำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมิโชคในเด้อค่ะเด้ออยู่ใส่กับปสอหาไปอันฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็อยากให้ได้นำกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าพ่อเขียวนี่เพิ่นเป็นหมอธรรมเพิ่นก็จะดูรายการของช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ตลอดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยอันติดตามแม่พิมพ์ตลอดพระอุทิศตลอดเพิ่นว่าพระอุทิศกับแม่พิมพ์น่ะเป็นคนซื่อ เป็นคนซื่อจ้ะ ไปเอาเลขเอาหยังก็มีผู้ใดไปนั่งเอาให้ว่าซั่นมีแต่พากันไปเฮ็ดเอง บางเทื่อเฮาก็เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องตามเพิ่นเบิ่งเนาะผู้เพิ่นมีความรู้เนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ไปพาเว้าพาว่า เห็นบ่เลขเฮาก็ลุยไปเทื่อละแต้มเทื่อละนิดละหน่อย มื้อนี้ก็เลยมาฮอดหม่องฮอดบ่อนจ้ะบ่ให้ของให้ค่าจักอย่างแม่พิมพ์ก็เลยมาถามคัก ถามย่า ผู้เพิ่นเข้าทรงได้เนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่ก็เพิ่นว่าคันจะไปก็จะพาไปขอเอา ไปนอบน้อมอ่อน หมอบหยาบ คาบหญ้าเอาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจะพาไปเอาคันจะไปอีหลีก็มาหาบหญ้าจะพาไปเว้าไปขอให้ได้ มื้อนี้ก็เลยมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ นิสัยก็พากันมาสอหาเนาะค่ะเนาะอยากให้เฮาได้มีโชคมีลาภนำกัน พิมพ์ก็เลยถามว่าเป็นหยังแม่พิมพ์บ่สำบาย มีหยังของข้ามาต่อยมาซูนบ่ พ่อเขียวว่าบ่มีหยังดอกจ้าย่าเพิ่นก็เบิ่งให้แล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าหมู่พวกแม่พิมพ์นั่น เป็นของค่าหลายจ้ะเพิ่นก็อยากให้มาหาเนาะหมู่พวก อยากให้มาหาแหน่ สั่น นี่ล่ะค่ะ สาธุเด้อลูกหลานมาหอดหม่องหอดบอน มาขอเปิดทรัพย์เปิดโชคเป็นหยังของข้าบ่ ได้ก็ให้อยู่ใส่สุขใส่ให้ลูกให้หลานนี่เด้อจ้าเด้อมาหอดหม่องหอดบอน เพิ่นเบิ่งเห็นเพิ่นมองเห็นก็ได้ให้เพิ่นมีหยังก็เว้าบอกเนาะค่ะเนาะ
ทุน
เพิ่นอาจสิบังติ
ค่ะมื้อนี้ก็มาฮอดหม่องฮอดบอนแล้วเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เออ นี่แหละมาเห็นกันดีใจ
นี่ล่ะ พ่ออุทิศกับพ่อเขียวถ้ำเขียวนี่ก็
นี่แหละหมู่หมู่เดียวกันเลยนี่
เป็นหมู่ได้ผูกแขนเป็นหมู่กันเลยเด้อค่ะเด้อ
ผูกแขนเราเดินไฟยังขาวๆอยู่นี่
<laughs> บาดนี้มีหยังก็สิจองบุญสายบุญไปนำกันละบาดนี้
เออ แต่บานบานนี้มากจะได้มาหากันตลอดที่บาน
อันนี้ก็แม่เฮาเนาะ
บ่ได้คิดหยังนี่แหม่พวกผม
มีแต่อันจิตบริสุทธิ์นำกันล่ะค่ะมาพ้อมาเห็นกันแล้ว
หักกัน
ทำเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายเป็นน้องกันมาล่ะค่ะ ก็คอยส่งหมายนำเพิ่นเด้อค่ะ เด้องวดสิมานี่สิบหก
ใช่ละ นี่เนี่ย
กันยายนหกสี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นก็ให้ต่องวดมาเลยเด้อค่ะ ปู่เพิ่นเสียใจหลายว่างวดบางหนึ่งบ่ได้งวดบางหันเพิ่นให้ตัวนี้ค่ะ
หกโตเลย นี่ละงวดอ่ะ
มันไปเป็นเจ็ดเก้าซะงวดนี้เพิ่นเลยแก้มือให้ว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ ให้ทั้งหกตัวเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสุขมันลำด้วยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ